สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร คลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะ ระยะเวลาการทำนายพยากรณ์ หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้ค่ะ ราศีมังกรนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ คุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะปังเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวค่ะก็ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณนะนะ แต่ถ้าอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยติดต่อทาง ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดนะคะ แอท เก้าเก้าแปด ดับเบิลยู คิว เอ ไอ ที ค่ะ ที่ ไลน์ แอด นะคะ ต้องมีแอดด้วยนะ เก้าเก้าแปด ดับเบิลยู คิว เอ ไอ ที ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วนะคะ ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตาม กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ การคอมเมนต์ การกดไลค์นะคะ เอ่อ อยากให้เพื่อนๆ เอ่อ มีส่วนร่วมนะคะ ในคลิปนี้ด้วยค่ะ จะถือเป็นการกระตุ้นการมองเห็นได้มากขึ้นในช่องของเก๋ด้วยนะคะเหมือนกันช่วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เอาล่ะ เข้าเรื่องของเรากันเลยนะ พลังงานของชาวมังกรนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่า พร้อมตัดนะคะ คุณมีไพ่มือถือดาบนะ พร้อมตัดค่ะ พร้อมเคลียร์นะคะ พร้อมทำอะไรให้มันชัดเจนลงไปเลยนะคะ เบื่อมากนะคะ กับเหตุการณ์ที่คุณเจออยู่ เบื่อกับเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกเบื่อกับพฤติกรรมของใครบางคนนะคะ ที่ดีตอนต้นร้ายตอนปลาย หรือสัญญาอะไรไว้ก็ทำไม่เคยได้นะคะ บางคนนี่ถึงขั้นสาบงสาบานกันเลยนะ ว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นอีก แต่เหมือนทุกๆอย่างนะคะ ก็วนกลับมานะคะ ทำให้คุณอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ แล้วก็มันเบื่อมากเลยค่ะ จริงๆอยากจะตัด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 กันออกมาให้มันขาดกันไปเลยนะ แต่อีกใจนึงก็ยังรักอยู่นะคะ บางทีการจะตัดอะไรลงไปเลยก็ยากนะ แต่คุณเองก็บอกเลยว่าด้วยสถานการณ์นะคะ ถ้าบีบคั้นกันถึงขนาดนี้ อย่าคิดนะว่าคนอย่างคุณจะทำไม่ได้นะคะ ก็รู้สึกว่าอะไรถ้ามันเยอะสิ่งนะคะ หรือมันล้ำเส้นกันเกินไปนะคะ หรือมันทำอะไรตุกติกนะคะ มีนอกมีใน มีใครทำอะไรแอบทำอะไรลับหลังคุณตลอดไพ่เจ็ดดาบนะคะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างไม่ไหวแล้วจ้า ก็พร้อมนะคะที่จะยอมเฉือนเนื้อตัวเองนะ ถึงรู้ว่ามันเจ็บเลือดจะไหลแผลจะสด แต่ก็ต้องยอมค่ะ ลองดูสิคะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีไพ่สิบเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่สามถ้วยนะคะ ก็คงเป็นความรักที่ก็ถือว่าดีนะคะ บางคนเนี่ยจะอยู่กันเหมือนเป็นครอบเป็นครัวนะคะ มีความผูกพันนะคะ เอ่อ อยู่กันมานาน คบกันมานานนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่เขาเรียกว่าก็ดูแลนะคะ ดูแล take care กันมาตลอดนะคะ แล้ว ก็ต้องบอกว่าคุณคนคนนี้ตั้งแต่มาอยู่กับคุณเนี่ยก็บอกชีวิตหลายๆอย่างก็ต้องดีขึ้นนะคะ หรือจะเรียกว่าเสริมส่งเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ คือยิ่งอยู่ด้วยกันมันอาจจะยิ่งรวยยิ่งปังยิ่งเฮงนะคะ ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆด้วยก็ได้ บางคนอาจจะมีธุรกิจการงานการทำอะไรร่วมกันนะคะ เป็นปึกแผ่นอนาคตร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ก็มีความสุขนะคะ แต่อาจจะยังสุขไม่สุดหรือเปล่า เหมือนมีอะไรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า เขาคนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าโอ้โหน่ารักค่ะ คงจะมีพลังงานธาตุน้ำอยู่ด้วยนะ ราศีกรกฎราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้จะวัยเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะอายุมากอายุน้อยกว่าคุณหรือรุ่นเดียวกัน แต่เขาเป็นคนที่แบบ อยู่เป็นมาก take care นะคะ เป็นคนที่น่ารักอ่อนหวานนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ เหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ ช่างเอาใจมากๆเลยค่ะ ทั้งคำพูดคำจานะคะ มันช่างไพเราะเสนาะหูรื่นหูรู้ว่าต้องพูดยังไง รู้ต้องสื่อสารยังไง เอาใจคุณยังไงนะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเติมเต็มอะค่ะนะ เป็นอะไรที่มาทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขนะคะ หลายๆคนนะคุณเองเนี่ยแต่ระหว่างความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีคอมเมนต์จากผู้คนแวดล้อมตัวคุณนะคะ ก็อาจจะบอกว่าคนคนนี้มีอะไรทำอะไรแปลกๆนะคะ มีอะไรทำลับหลังคุณอยู่หรือเปล่านะคะ หรือด้วยตัวคุณเองก็อาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างว่าบางทีมันก็มีอะไรไม่ชอบมาพากลในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อ่าหรือว่าที่ผ่านมาอาจจะมีบทเรียนแล้วบทเรียนอีกด้วยก็ได้ค่ะ ในเรื่องราวของความรักที่มันดูซับซ้อนนะคะ หรือเขาเองแอบไปมีใครนะคะทำอะไรลับหลังคุณอย่างนี้ด้วยก็ได้นะ ซึ่งก็บอกแล้วนะคะ อาจจะมีการให้อภัยกันหลายหลายรอบค่ะ และความสุขที่คุณคิดว่าคุณมีความสุข มันก็เลยกลายเป็นความสุขที่ไม่สมบูรณ์พร้อมซะทีเดียวนะ มันก็มีไพ่ทั้งสามดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญค่ะ มันเหมือนในความสัมพันธ์มันมีคนอื่นเข้ามาในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ เขาเองอาจจะ ไปเปิดรับใครเข้ามานะคะ หรือว่ามีใครบางคนที่ยังเคลียร์ไม่จบจากชีวิตเขา หรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันทำให้ความสัมพันธ์ที่คุณได้มาเนี่ยเหมือนมันไม่มีความสุขอะค่ะ มีคู่ก็เหมือนไม่มีนะคะ หรือว่าเราต้องเป็นฝ่ายอดทนนะคะ ฝ่ายประนีประนอม หรือว่ารอคอยอะไรก็แล้วแต่ นะ ทั้งที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ถ้าจะไม่มีเขาอยู่นะ คุณสามารถอยู่ได้นะคะ เนี่ยไพ่ของคุณ เอ่อ ราชินีถือเหรียญเหมือนเป็นตัวแทนของชาวมังกรได้เลยนะ ก็หาเงินเก่งทำงานเก่งก็ได้นะคะเพียบพร้อมทุกอย่างมีอะไรทุกอย่างที่โอเคนะคะการที่คุณไม่มีคนคนนี้คุณก็อยู่ได้นะคะมีอนาคตมีความรุ่งนะคะในเรื่องราวของการงานชีวิตหรือจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็เสถียรแล้วกับจุดที่คุณอยู่กับจุดที่คุณเป็นนะคะไม่จำเป็นต้องมีเรื่องราวตรงนี้แต่คุณเองก็เหมือนกับให้โอกาสตลอดนะคะ มันมีเรื่องของการสัญญิงสัญญากันด้วยนะว่าเอออยากจะไปเคลียร์นะคะจะไปจัดการอะไรให้เด็ดขาดเพื่อที่จะได้เขาเรียกกลับมานะคะอยู่กับคุณนะแล้วทำมันก็ให้มีความสุขเขาเองอาจจะเผลอไผลไปทำอะไรตามอารมณ์ไปซุกซ่อนใครไว้แต่เขาก็เหมือนกับบอกกับคุณว่าเดี๋ยวเขาพร้อมจะเคลียร์นะคะแล้วก็จะกลับมานะคะช่วงนี้มันอาจจะมีไพ่ห่างๆหายๆกันไปนะ แต่เหมือนคุณเองก็เหมือนเฝ้ารอสถานการณ์นะคะแต่เหมือนกับเขาเองเนี่ยก็ไม่พยายามทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะยังทำตัวเป็นเหมือนสองเหรียญแล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปบอกกับทางนั้นว่าไม่มีเราแล้วหรือบอกกับเราไม่มีทางนั้นคือเหมือนเขาก็ยังกักกักกับตัวเองในหลายๆอย่างนะคะเหมือนกับไม่อยากเสียอะไรไปเลยนะคะยังมาอาจจะไพ่แบบนี้เหมือนกับโอ้อยากจับปลาสองมือก็ได้นะเหมือนกับ พยายามทำทุกอย่าง ให้เหมือนกับในสถานการณ์ครั้งนี้เหมือนไม่มีอะไรอ่ะทุกอย่างเขาพยายามคิดว่าเขาควบคุมได้นะคะอยู่ในภาย ใต้การ control ของเขานะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเราอาจจะรู้ทุกๆอย่างนะเพียงแต่เราแค่อดทนเท่านั้นเองนะคะ อืม จากคำเหมือนคุณเองนะคะกลับมารู้อะไรบางอย่างแล้วเหมือนตัวเองรู้สึกเหมือนถูกทรยศหักหลังเลยนะเพราะไพ่สิบดาบอะไรที่สัญญาเอาไว้เนี่ยเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเหมือนกันนะคะอยู่ดีๆความจริงบางอย่างก็ถูกเปิดเผยออกมานะคะไอสิ่งที่คุณคิดว่าแบบทุกอย่างมันจบไปแล้วคนคนนี้กลับมาเป็นคนดีของคุณแล้วนะคะหรือเขาไม่ทำอะไรลับหลังคุณแล้วพอไปไปมาๆมันกลับมีเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าอ้าวที่ทั้งที่สุดคุณเป็นไม่รู้อยู่คนเดียวอะนะหรือ คุณที่ผ่านมาคุณเองอาจจะพยายามหลับหูหลับตาแกล้งมองไม่เห็นปัญหาตรงนี้ก็ได้แต่คราวนี้เหมือนเหมือนทุกๆอย่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของเวลาก็ได้แล้วนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เบื้องบนถึงจัดสรรมาให้ทุกอย่างต้องถูกเปิดเผยนะคะ ซึ่งเขาเองก็ไม่นึกไม่ฝันนะคะว่าจะทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยออกมาแล้วพอเปิดเผยออกมานะคะฟางเส้นสุดท้ายของคุณก็เหมือนรู้สึกว่ามัน มันทนไม่ไหวแล้วจริงๆอะนะคะ ว่ามันเหมือนกับหรืออาจจะมีการเปิดเผยตัวตนของใครบางคนที่เขาซุกซ่อนไว้ก็ได้มาให้คุณได้รับได้รู้ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะพยายามสืบเสาะนะคะแต่ก็ไม่เห็นอะไรคาตาคาใจแต่งวดนี้มันกลับมีอะไรเขาเรียกว่าเปิดหลักฐานมาทุกอย่างนะคะเหมือนเบิกทางเบิกเนตรเบิกใจคุณเลยนะทำให้คุณหูตาสว่างขึ้นนะคะหรือทำให้คุณเห็นอะไรที่มันรู้สึกว่า มันควรจะเป็นนะคะมันควรจะจะต้องเห็นตั้งนานแล้วค่ะ แล้วนี่เองมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้นะกับการที่ต้องมานั่งรอมานั่งเอ่อเป็นแบบรอให้คนคนนี้กลับมานะคะหรือคุณเองจะเป็นตัวจัดการเกมนี้ให้มันจบๆไปสักทีนะคะ ลักษณะเอ่อการหมุนวนกันเป็นวงกลมอยู่เนี่ยนะคะนะ ก็มีไพ่ของแบบว่าอยากจะตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดออกไปเลยอะค่ะรักก็ส่วนรักนะคะแต่บางทีคุณก็อยากจะจบวงจรเหล่านี้ไปถ้าคุณไม่ใช่คนตัดจบรอให้เขาตัดจบเขาก็ไม่ตัดจบนะคะช่วงนี้เพราะเขาเองยังพูดเรื่องราวของการให้ความหวังเรื่องราวว่าคุณยังเป็นที่รักของเขาเป็นครอบครัวของเขาเป็นสิ่งที่เขารักแต่คุณเองก็อยากจะถามว่าแล้วรักกี่คนล่ะนะคะ เขาเองก็ยังทำตัวตามอารมณ์นะคะ ลับหลังคุณเขาก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่อาจจะพร้อมไปเอาใจทุกๆคนด้วยก็ได้นะก็ช่วงนี้ค่ะ มันเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้เรื่องราวของความซับซ้อนความไม่ชัดเจนนะคะ งงไปหมดบางทีคุณเองอาจจะเป็นคนที่มาก่อนแต่อยู่ไปอยู่มาเอ๊ะเราก็ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังนะคะดูมันวังวนเวียนวนไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีบางอย่างเนี่ยเปิดกระจายทำให้คุณได้เห็นตัวตนของคนคนหนึ่งมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูตัวตนของเขาคนนั้นหน่อยนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะหรือเขารู้สึกยังไงนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะคนที่คุณนึกถึงนะคะมีประเด็นด้วยนะคะดูซิเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยไพ่ The Lover นะคะแปดไม้หกเหรียญนะคะ แล้วก็สองดาบค่ะ ต้องบอกว่าภาพลักษณ์ของเขากับจิตใจของเขาดูขัดแย้งกันมากเลยนะคะภาพลักษณ์เนี่ยค่ะโอ้โหเป็นแบบมีหลักการมีเป้าหมายชีวิตมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีมีความคิดที่ดีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่อยู่เป็นคนนึงเลยนะคะแล้วก็เขารู้ว่าต้องพูดกับคุณยังไงอาจจะเป็นคนที่จิตวิทยาสูงก็ได้นะคะว่าต้องเอาใจคนยังไงนู่นนี่นั่นนะคะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีพลังที่จะสามารถจัดการตรงนี้ได้นะคะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่สับสนในตัวเองมากๆนะคะสองไม้ไม่รู้จะเลือกอะไรจริงๆแล้วหรือจริงๆอยากจะเลือกไว้หมด The Lover นี่คือไม่อยากสูญเสียเลยก็ได้นะเจ็ดถ้วยเอาให้หมดฉันมีใครอยู่ในมือฉันจะต้องจัดการไว้ให้หมดเก็บไว้ให้หมดไม่อยากเสียอะไรไม่คือแบบไม่อยากได้อย่างเสียอย่างฉันต้องได้ทุกอย่างนะคะเขาอาจจะมีมุมตรงนี้แอบอยู่ด้วยก็ได้นะแล้วก็เสียดายกันไปหมดนะคะอาจจะเป็นคนไม่เด็ดขาดนะคะกับสถานการณ์ที่เข้ามานะคะเออเหมือนแบบ หมายเนี่ยพูดถึงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะเกี่ยวว่าเขาเป็นตรงจุดนี้ทีเดียวอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่เหมือนเดิมนะคะดูแลเขาเอ่อตรงคือเพราะทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เขาอยู่ได้มาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเอื้อกับความเป็นเขาเอื้อกับความสุขของเขาทำให้เขารู้สึกเติมเต็มในจุดที่เป็นนะคะก็เป็นคนที่แบบ อืม เห็นแก่ตัวอยู่เหมือนกันนะถ้าไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะ อืม แล้วเขาอยากให้ทุกอย่างอ่ะมันดำเนินเป็นไป เขาก็ไม่อยากเสียคุณนะเขาก็อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ คุณก็เป็นหนึ่งในที่รักของเขาแต่เขาอาจจะรักหลายๆคนในเวลาเดียวกันด้วยนะคะอย่าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมรักแน่นอนค่ะคุณยังเป็นหนึ่งที่เขารักแต่ว่าเขาอาจจะมีรักอีกหลายเลยรักรออยู่นะคะเพราะเขาเป็นคนที่ซับซ้อนตรงจุดนี้พอสมควรทีเดียวค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยนะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะช่วงนี้เกี่ยวว่าเขาคนนี้พยายามจะประวิงเวลานะคะขอเวลาต่อเวลานะคะให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปนะอย่าเพิ่งบีบคั้นเขาเลยใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะเคลียร์เดี๋ยวเขาจะจัดการแต่ไม่รู้จะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่นะจ๊ะ ภาพรวมความสัมพันธ์นะคะก็คือไพ่ห้าดาบ เก้าดาบ ไพ่ตราชั่งนะคะไพ่สิบไม้ค่ะแล้วก็ไพ่สเตนนะ ก็เหนื่อยนะจ๊ะบอกเลยคนนึงเหนื่อยมากค่ะเบื่อมากนะคะแบกไม่ไหวแล้วนะคะอาจจะเป็นคุณชาวมังกรถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่คุณถูกกระทำอยู่นะคะคุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉันเข้มแข็งสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างไปกับเหตุการณ์สถานการณ์ตรงนี้นะคะแต่อีกคนนึงก็ต้องบอกว่าก็เครียดมากเลยนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะก็รู้สึกว่าไม่อยากสูญเสียนะคะเขาเคยอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานคือเริ่มกลัวแล้วนะว่าเฮ้ยถ้าฉันสูญเสียไปแล้วจะอยู่ยังไงวะเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะ ช่วงนี้เองก็เหมือนกับ คนนึงก็แบบนิ่งๆนะคะ สวยๆนะคะหล่อๆเหมือนอาจจะเป็นพลังงานของคุณอยู่แบบฉันจะต้องนึกแบบเหนือชั้นกว่านะไม่เอาแล้วล่ะ โดดไปเป็นเบี้ยร่างในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ คุณเองอาจจะใช้ความนิ่งนะคะมีเรื่องของความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวต่างๆพอกันทีการง้องอนนะคะพอแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าจะกลับมาเนี่ยบอกเลยว่าต้องเชื่องกลับมาเลยนะคะจะได้ไม่ไม่กลับมาแบบเดิมๆอีกแล้วแล้วคุณก็เหมือนคือตอนนี้มันมีไพ่เหมือนกับว่าการตัดสินใจอะนะ เหมือนใครทำให้เจ็บอะก็ต้องรับบทเรียนไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็นี่ก็เป็นภาพรวมของคลิปนี้นะคะแต่ถามว่าเครียดไหมทุกข์ไหมก็ทุกข์แหละนะไม่ใช่ไม่ทุกข์คุณเองระหว่างทางที่ว่ามีความแข็งแกร่งเนี่ยแต่ว่ามันก็ได้ผ่านความทุกข์อะไรมาเยอะแล้วค่ะช่วงนี้เพราะความทุกข์หนักๆอาจจะเปลี่ยนพลัง เป็นพลังให้กับคุณด้วยก็ได้นะว่า มันทุกข์จนสุดแล้วมันก็ต้องเลิกทุกข์ป่ะแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ ดีกว่านะมันเป็นลักษณะเป็นแบบนี้แต่ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนโสดชาวมังกรนะคะจะคุยจะแชทอะไรกับใครเช็คหน้าเช็คหลังก่อนนะจ๊ะระวังนะจ๊ะจะกลายเป็นรักสามเศร้าเราสามคนโดยไม่ตั้งใจคุณเองอาจจะไปดึงดูดพลังงานตรงนี้เข้ามาถ้าใครมาพูดมาสปอยคุณจะอะไรที่มันเวอร์วังเกินกว่าเหตุเผื่อๆไว้ด้วยนะคะอาจจะมีตรงนี้ปัญหาตรงนี้เข้ามาได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีจ้า